พูดถึงคุณเศรษฐาจะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้สำหรับนโยบายเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทในกระเป๋าเงินดิจิตอลนะครับที่ถูกตั้งคำถามถูกวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมมีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยล่าสุดทางกกต.มีการยื่นเรื่องนะครับแจ้งพรรคเพื่อไทยให้มาชี้แจงนโยบายนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ยังยื่นเอกสารรายละเอียดมาไม่ครบถ้วน
ครับ
นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งพูดถึงนโยบายแจกเงินในกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทให้กับคนไทยอายุ สิบหก ปีขึ้นไปของพรรคเพื่อไทยโดยบอกว่าสามารถใช้เป็นนโยบายได้นะแต่ว่าตามกฎหมายกำหนดเงื่อนไขเอาไว้ว่าจะต้องรายงานวงเงินที่ใช้ที่มาของเงินวิธีการหาเงินความคุ้มค่าประโยชน์ในการดำเนินนโยบายผลกระทบและความเสี่ยงในการดำเนินนโยบายนี้เพื่อให้ประชาชนได้มีข้อมูลในการตัดสินใจ โดยทุกพรรคการเมืองจะต้องรายงานนโยบายที่เกี่ยวกับการใช้เงินต่อกกต.ตอนนี้มีการรายงานมาแล้ว หก พรรคนะครับหนึ่งในนั้นก็คือพรรคเพื่อไทยนี่แหละแต่ข้อมูลยังไม่ครบถ้วน คุณแสวงก็อธิบายต่อนะครับว่าถ้าเกิดข้อมูลยังไม่ครบลักษณะนโยบายแบบนี้ก็ไม่เข้าข่ายสัญญาว่าจะให้นะ
อืม
แต่ถ้า ไม่มีข้อมูลเงื่อนไขตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ย เพราะว่าเขาบอกว่าต้องรายงานให้ครบถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้าไม่ครบอาจจะเข้าข่ายผิดตามกฎหมายเลือกตั้งมาตรา เจ็ดสิบสาม วงเล็บ ห้า ก็ได้ดังนั้นตนก็เลยให้ทางกกต.แจ้งขอข้อมูลไปที่พรรคเพื่อไทยให้ส่งกลับมาภายในเจ็ดวันครับ
ให้มีครบเพื่อเป็นข้อมูลให้ประชาชนใช้ในการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นประชานิยมแบบไหนก็ต้องให้มีข้อมูลแบบนี้ถ้าไม่มีข้อมูลแบบนี้ ลักษณะนโยบายแบบนี้จึงไม่ใช่สัญญาว่าจะให้ เพียงแต่ว่าถ้าไม่มีข้อมูลอาจจะผมคิด ต้องดูข้อเท็จจริงนะครับอาจจะเป็นอาจจะผิดตามวงเล็บห้าก็ได้
คือนายแสวงย้ำนะครับว่าตามกฎหมายเลือกตั้งมาตรา เจ็ดสิบสาม วงเล็บ ห้า นี้เนี่ยกฎหมายไม่ได้บอกนะว่าถ้าเกิดรายงานไม่ครบจะมีความผิดเพียงแต่กำหนดว่าให้กกต.แจ้งให้พรรค
อืม
ดำเนินการให้ครบถ้วน
ครับ
แล้วจะมีค่าปรับเป็นรายวันจนกว่าจะถูกต้องด้วยครับ
อืม